เคาะลูกหนังกับจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสาม โจเซ่ มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวเก่าๆนะครับโดยเฉพาะการพูดถึงทีมตัวอาทีมเก่าของตัวเองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าโดยมีการระบุนะครับว่ายังมีนักเตะอยู่หนึ่งคนนะครับที่ตนไม่ชอบเลยนะครับผมแต่ทว่าตอนนี้ก็ยังเป็นสถานะของนักเตะแมนยูไนเต็ดอยู่นั่นเองนะครับโจเซ่ มูรินโญ่นะครับได้มีการระบุนะครับว่าตอนนี้ยังทาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังมีนักเตะบางคนนะครับที่ตนไม่ถูกใจเลยนะครับตั้งแต่สมัยยังทำงานอยู่โดยบอกว่าคนคนนี้นะครับไม่มีความเป็นมืออาชีพเท่าไหร่นั่นเองนะครับโจเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนดังนะครับผมตอนนี้ก็สถานะนั้นว่างงานอยู่นะครับผมก็ได้มีการออกมาพูดถึงขุมกำลังนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณปัจจุบันนะครับผมโดยมีการระบุทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้ยังมีนักเตะที่ตนไม่ชอบเลยนะครับผมแต่ทว่าก็ยังอยู่กับทีมต่อไปนั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าโจเซ่ มูรินโญ่เนี่ยมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็สามารถเสกเรื่องของถ้วยรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมทางด้านของคาราบาวคัพนะครับรวมไปถึงแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับตอนตอนปี สองพันสิบหก แต่ว่าฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นี่เจ้าตัวก็ถูกไล่ออกไปนะครับผมเนื่องจากว่าทำผลงานไม่ดีหลังจากกับอยู่หลังจากที่อยู่กับทีมมาประมาณ สอง ปีครึ่งนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้มีการออกมาพูดนะครับผมล่าสุดนะครับเรื่องของทีมให้กับทางด้านของเดอะเทเลกราฟฟังนะครับว่ายังมีนักเตะคนหนึ่งที่ตนไม่ชอบอันนี้มาเรามาดูว่าคำให้สัมภาษณ์ของโจเซ่ มูรินโญ่เป็นอย่างไรนะครับแล้วคิดว่าเป็นใครนะครับผมที่จริงแล้วที่นั่นยังมีนักเตะบางคนที่ผมไม่ต้องการให้อยู่กับทีมมาเมื่อตั้งแต่อ่าตั้งแต่เมื่อ ห้า ปี ห้า หรือ หก ปีก่อนนะครับผมคิดนิดๆว่าทั้งสองคนนั้นไม่มีมืออาชีพเท่าไหร่นักเมื่อเปรียบเทียบกับสโมสรในระดับนั้นแต่ผมก็ทำงานอย่างดีที่สุดที่ ดีที่สุดนะครับกับตอนที่เขาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลามันจะบอกความจริงอยู่เสมอและผมเองก็อยากให้แมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จนะครับโดยทางด้านของเดอะเทเลกราฟก็ได้มีการระบุนะครับว่านักเตะขุมกำลังนักเตะชุดปัจจุบันที่ตอนนั้นโจเซ่ มูรินโญ่เคยคุมทีมนั้นก็มีทางด้านของลุคชอวิกตอร์เดเลิฟนะครับของอองโตนี่มาซิยาลสกอตแม็กโทมิเนดิโกดาโลและก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองคนที่นักเตะอ่าสองนักเตะที่ทางด้านของโจเซ่ มูรินโญ่นะครับได้มีการระบุว่าตนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในเรื่องของการไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับว่าเป็นใครแต่ทว่าถ้าหากว่าใครจำเรื่องราวของโจเซ่ มูรินโญ่ในณสมัยที่ทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นี่ก็ต้องบอกว่า หนึ่งในนั้นมีทางด้านของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับหนึ่งคนแน่ๆที่ทางด้านของโจเซ่ มูรินโญ่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยากจะขายตั้งแต่ตอนนั้นแต่ทว่าทางด้านของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็เลือกที่จะเก็บทางด้านของอองโตนี่มาร์ซิยาลไว้นะครับแต่ทว่าอีกคนนึงเนี่ยก็มีการคาดเดานะครับว่าน่าจะเป็นทางด้านของลุคชอนะครับผมเนื่องจากว่าทางด้านของโจเซ่ มูรินโญ่นี่ก็ไม่ค่อยชอบทางแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษรายนี้เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของโภชนาการที่ตัวของเขาเองนั้นค่อนข้างจะอ้วนนั่นเองนะครับในตอนณตอนนั้นนะครับผมก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นสองคนนี้นะครับที่โจเซ่ มูรินโญ่มองว่าไม่ค่อยมีความเป็นมืออาชีพเท่าไหร่ถ้าถ้าพูดถึงกรณีของมาซิยาอันนี้เข้าใจได้แต่ลุคชอก็เชื่อว่าแฟนผีนั้นน่าจะเห็นต่างนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมของโจเซ่ มูรินโญ่ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทางเดอะเทเลกราฟนะครับซึ่งพูดถ้าหากว่าพูดณสถานการณ์ตอนนี้โจเซ่ มูรินโญ่ก็ยังถือว่าสถานะว่างงานอยู่นะครับแต่ตอนนี้ก็มีข่าวหลายสื่อมากๆนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่โจเซ่ มูรินโญ่จะกลายเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องแฟนบอลลิเวอร์พูลนี้ก็ต้องติดตามกันให้ดีนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนก็เลือกที่จะไม่เอาทางด้านของโจเซ่ มูรินโญ่นั่นเองเนื่องจากว่าเคยเป็นโค้ชของทีมคู่อรินะครับผมแต่ทว่าทางนี้นั้นเรื่องของโลกอ่าเรื่องของโลกฟุตบอลนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้นเดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่างานต่อไปของโจเซ่ มูรินโญ่นั้นจะไปคุมทีมไหนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูน สาม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ